มาเปิดใช้งานญาณทัศนะและสัญชาตญาณของเรา เพื่อเปิดใช้งานตัวตนนิรันดร์ของเรา อันดับแรกเลยนะครับ เข้าไปสัมผัส หัวใจของเรา ก่อนอื่นเข้าไปสัมผัสหัวใจ ทุกท่านสูดหายใจลึกๆ ยาวๆ เดินปราณสามรอบนะครับ หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก หายใจเข้า กลั้นหายใจ หายใจออก ครั้งที่สาม สูดหายใจเข้า จินตนาการว่ามีแสงสีขาวเพชรจากซอสพุ่งลงมาเลยผ่าน จักระต่างๆ เข้าไปคลีนเคลียร์แล้วก็ปรับ balance ทุกอนุเซลล์ของเรา กลั้นหายใจระเบิดแสงจากซอสนะครับ เข้าสู่ทุกอนุเซลล์ของเรา หายใจออก ปล่อยพลังงานตกค้างทั้งหลายออกไป หายใจลึกๆ ยาวๆ นำความรู้สึกมาที่หัวใจของเรากลางใจนะครับ การเข้ามา ใน หัวใจของตัวเองคือการกลับมาสู่ตัวเอง อย่างมีสติสัมปชัญญะ ณ ปัจจุบันขณะ สูดหายใจลึกๆ ยาวๆ หัวใจของเรา เป็นสะพานเชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่างสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เรารู้สึก ในโลกมีแค่สองสิ่งนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสัมผัสผ่านประสาทสัมผัสภายนอกก็คือสิ่งที่เรารู้ ส่วนการใช้ประสาทสัมผัสภายใน ก็คือสิ่งที่เรารู้สึก และสิ่งที่เรารู้สึกนี้เองที่เรียกว่าสัญชาตญาณ และญาณทัศนะ เมื่อไหร่ที่เราปรับโหมดจากสิ่งที่เรารู้ มาสู่โหมดที่เราเป็นสิ่งที่เรารู้สึก นั่นก็คือปรับโหมดจากความคิดมาสู่โหมดของ ความรู้สึก และนำสติสัมปชัญญะ สู่หัวใจนะครับ ในขณะที่รู้สึก อันนี้เราจะเห็นถึง ทางแยก ระหว่างโลกภายนอกกับภายใน โลกภายนอกก็คือสิ่งที่เรารับรู้ มันมาจากอายตนะภายนอกทั้งหมดเลย ผ่านมาทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ เราก็คิด เราก็ใช้สมอง มันเป็นการรับรู้ภายนอก อัตตาของเราอารมณ์ของเรา มันก็อยู่ในส่วนนี้ ที่ควบคุมอยู่ อีกส่วนหนึ่ง อีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทางอันเป็นนิรันดร์ เขาจะนำตัวเองกลับมาสู่ความรู้สึก ความรู้สึกเบื้องลึกจากภายใน ในความรู้สึก เนี่ยมันจะเต็มเปี่ยมด้วยสติและปัญญา ในการ รู้สึกตัว อันนี้เรียกว่าการ สัมผัสผ่านหัวใจ ขั้นตอนต่อไป เราจะแตะที่ความรู้สึกนะครับ สัมผัสที่ความรู้สึก ละความคิด ออกจากการรับรู้ใดๆภายนอกแล้ว มาแตะ ที่ความเป็นสัจจนิรันดร์ของเรา โดยใช้เครื่องมือคือความรู้สึก ความรู้สึกเป็นเครื่องมือของจิตวิญญาณ เป็นเครื่องมือ สื่อสาร กับตัวตนภายใน กับจักรวาล กับพระเจ้า กับ Higher Self ซึ่งสัญชาตญาณและญาณทัศนะอยู่ในส่วนนี้ด้วย ส่วนเนี้ยมันเป็นการรับรู้จากภายใน เรียกว่าความรู้สึก ความรู้สึกของเรา ที่พ้นไปจากความคิด มันจะเชื่อมโยง กับความจริงของพระเจ้า ตอนนี้ถ้าหากว่าความคิดมันเข้ามานะครับ อัตตามันเข้ามา อันนั้นมันมาเพื่อที่จะโน้มน้าวเราดึงเรากลับไปสู่โลกภายนอก หลายคนอาจจะมีคำถามและสัมผัสถึงความรู้สึกของเรา ไม่ว่าจะเป็นทัศนญาณหรือสัญชาตญาณเนี่ย เราจะเห็นมันผ่านความรู้สึกอันนี้ และมันคือเรา มันเป็นเรื่องของการรับรู้ ภายใน เราสัมผัสอย่างอ่อนโยนกับความรู้สึกภายใน ต่อสิ่งที่เรา รู้สึกถึง แม้ว่า ความคิดหรืออัตตามันพยายามที่จะดึงเราโน้มน้าวเราก็ อย่าไปสนใจมันนะครับ ตระหนักรู้ถึงมัน มันก็ไป เราได้สัมผัส ผ่านหัวใจเรียบร้อยแล้ว เราได้ใช้สะพานเชื่อม เชื่อมต่อกับตัวตนนิรันดร์ของเราแล้ว เราสามารถสัมผัสเข้มข้นขึ้น ด้วยการไว้วางใจ และยอมรับ ยอมรับ ความรู้สึกของเรา ยอมรับสัญชาตญาณของเรา ยอมรับทัศนญาณของเรา ตรงนี้เราจะแยกแยะได้เองนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นความคิด การรับรู้ผ่านความคิดผ่านสมอง อันนั้นเรียกว่ามโน แต่ถ้ามันไม่ได้คิด มันรู้สึกจากเบื้องลึกภายใน อันนี้เรียกว่าการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าเราจะสื่อสารกับสิ่งใด กับมิติใด Inner Self Higher Self หรือกับซอส เราจะไว้วางใจ ยอมรับ แล้วก็เชื่อมั่น อันนี้มันจะนำเราไปสู่การสื่อสารที่คมชัดมากขึ้น เอาละ นำการตระหนักรู้มาที่จักระหัวใจ วางทุกอย่างลง ที่จักระหัวใจคือ โซลาร์เพล็กซัส มันเป็นสนามพลังงานมวลรวม มันเป็นแหล่งกำเนิดและที่มาของความรู้สึกภายใน มันจำกัดความเชื่ออัตตาและโปรแกรมทั้งหลาย เมื่อเรากลับมาที่ โซลาร์เพล็กซัส มันมีพลังนะครับ ที่จะดึงดูดเราเข้าสู่ความจริง ที่เชื่อมต่อกับความจริงอันจริงแท้ของธรรมชาติในสรรพสิ่ง นำมาซึ่งการเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการตัดสินใจเลือกอย่างถูกต้องเหมาะสมและสอดคล้องกับความจริงทั้งมวล จะนำเราไปสู่การฉายภาพทางจิตนะครับ ซึ่งการเชื่อมโยงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเชื่อมโยงไปกับคลื่นความถี่ใด ยิ่งเราใส่ความรักเข้าไป ใส่ความเบิกบานหฤหรรษ์เข้าไปในความรู้สึกของเรา มันเป็นการกระตุ้นนะครับในการเชื่อมโยง เมื่อส่งคลื่นนี้ไปหาสิ่งใดเนี่ยเขาจะตอบรับนะครับ จะปรากฏ และจะมีการฉายภาพทางจิต ใช้ทัศนญาณ หลายคนอาจจะมองไกลได้นะครับ หรืออาจจะฟังไกลผ่านความรู้สึกเบื้องลึกภายใน เรียกว่าทัศนญาณนะครับ หรือว่าญาณทัศนะ แล้วถ้าหากว่าเรานำเอาเข้าไปในฝันนะครับ อย่างมีสติสัมปชัญญะ มันจะปลดล็อกนะครับ ศักยภาพที่แท้จริงของเรา และจะมีคำเชิญชวนให้เราสำรวจอาณาจักรแห่งจิตสำนึกที่ขยายไปอย่างไม่จำกัด ข้อมูลความรู้ของจักรวาลนั้นรอเราในการเปิดเข้าในเชิงลึก ถ้าหากเรารักษาในระดับเชิงลึกนี้ไว้นะครับ ด้วยการน้อมรับและยอมรับ แล้วเราสามารถฝึกฝนปฏิบัติกับการฝึกใช้ประสาทสัมผัสภายในเนี่ยได้เสมอกับทุกอิริยาบถของเรานะไม่ว่าเราจะตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกถึงความรู้สึกเลยนะก่อนที่จะใช้ความคิดใช้การรับรู้จากประสาทสัมผัสภายนอกให้ใช้ประสาทสัมผัสภายในเป็นอันดับแรกเลยหายใจรู้สึกถึงการหายใจอย่างอ่อนโยนหายใจร่วมกับจักรวาลหายใจร่วมกับสรรพสิ่งอย่างศักดิ์สิทธิ์เออหายใจร่วมกับพระเจ้ามันเริ่มการใช้ประสาทสัมผัสภายในได้แล้ว นะแล้วเราก็จะล้างหน้าแปรงฟันก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดนะครับใช้ความรู้สึกภายในเลย สัมผัสความเย็นของน้ำที่สัมผัสหน้าเราความรู้สึกสดชื่น กระปี้กระเป๋าที่มันสัมผัสได้จากความรู้สึกจากหัวใจเราความเย็นซ่าของยาสีฟันแปรงสีฟันที่เราแปรงไปแต่ละซี่ เราจะดื่มด่ำไปกับ ความรู้สึกที่เราสัมผัสจากประสาทสัมผัสภายในสู่ร่างกายและหัวใจของเรา เราดื่มน้ำเราทานอาหาร เราจะใช้ความรู้สึกในการสัมผัสถึงความรู้สึก แต่ละรสชาติ เอออันนั้นแหละมันจะเจาะลึกลงไปถึง การสื่อสารนะครับ ทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ เนี่ยเราจะเข้าใจความจริงโดยที่ไม่ผ่านภาพลวงตา ไม่ผ่านความคิดอารมณ์ใดๆแล้วนะครับมันจะสื่อสารจากภายในจากความจริงเดิมของพระผู้สร้างที่สร้างทุกสิ่ง ให้เกิดขึ้นนะมันเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่เราหลุดออกจากวงจร แมทริกซ์และโฮโลแกรม นะแล้วเราจะมาประสบกับเกมที่ยากในโลกเนี่ยได้อย่างง่ายดาย นะทำไมจิตวิญญาณของเราลงมาเกิดในโลกมาเพื่อประสบการณ์ในเกมที่ยากที่สุด ทุกดวงดาวเนี่ยเราไปเกิดมาหมดแล้วนะมีดวงดาวโลกเนี่ยที่เราปรารถนาทุก being ต้องการที่จะมามาทดสอบนะครับทดสอบวรยุทธ์เราฝีมือเรา ในความแข็งแกร่งของจิตสำนึกของเรา ซึ่งบทเรียนหลักๆของโลกเนี่ยมันคือการจัดการพลังงาน จัดการการที่เราจะจัดการได้เราต้องกลับเข้ามาข้างใน เราเอาอะไรไปจัดการกับโลกภายนอก คือเอาหัวใจเอาความศักดิ์สิทธิ์จากภายในไปจัดการ แล้วความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจัดการผ่านประสาทสัมผัสภายในแล้วเราอยู่ในประสาทสัมผัสภายใน ใช้ความรู้สึกอันนี้นะครับด้วยความไว้วางใจและความรักมันจะใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมัน นะแล้วเราจะสัมผัสได้มากกว่านั้นอีกเราจะรู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวเลยไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับเมื่อเราเชื่อมโยงเนี่ยตัวตนหลากมิติของเราเป็นอนันต์เลย เราก็เชื่อมโยงกับแม่ไกอากับต้นไม้กับสัตว์ทั้งหลาย ทุกลมหายใจทุกมื้ออาหารทุกแสงแดด เตือนเราเสมอว่าเราอยู่ในระบบ ระบบแลกเปลี่ยนนะครับ มันเป็นระบบการค้าของจักรวาลนะครับเราค้าพลังงาน ในพลังงานในตลาดใหญ่เนี่ยมันเป็นการค้าด้านพลังงานที่ ที่ไหลเวียนนะครับกระแสของ ของของเงินจักรวาลเนี่ยมันคือพลังงานนะครับคือแสงสว่างพลังงานเนี่ยมันไหลเวียนทั่วทั่วทั้งจักรวาลและไหลเวียนในชีวิตเรา และตอนนี้เรากำลังทำการค้านะครับแล้วก็ เรามีพลังงานของเราเราก็จะกอบโกยพลังงานที่เป็นรักที่เป็นแสงสว่างได้อย่างไม่จำกัดเลย ยิ่งมีผู้ที่ขาดแคลนมากมายเนี่ยเออ กฎการตอบสนองยิ่งให้ยิ่งยิ่งเยอะใช่ไหมมีแต่ผู้ขาดแคลนในโลกมีแต่ผู้หลง ผู้ไม่เข้าใจผู้ไม่รู้ผู้ไม่สัมผัส เราสามารถที่จะมอบ มอบโอกาสมอบวิธีการให้เขาอันนั้นน่ะมันเป็นของขวัญเลอค่าแล้วเราก็จะเป็น เป็นได้ทั้งนักมายากลเป็นได้ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์นะครับ มันก็คือคำพูดคำคิดและการกระทำของเรานี่แหละ คำพูดมันคือคาถานะครับคำพูดที่เปล่งจาก หัวใจ จากความรู้สึกเบื้องลึกภายในจากแก่นแท้เนี่ยมันคือคาถาเลยอันศักดิ์สิทธิ์คำคิดมันคือเจตจำนงนะครับในการสร้างสรรค์และการกระทำมันคือพิธีกรรมมันคือวิธีการ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยทุกๆวันเราแสดง แสดงความจริงออกมาผ่านการเล่นแร่แปรธาตุเหล่านี้ในการดำรงอยู่ของเราในการปรากฏตัวของเราเราสามารถที่จะร่ายเวทมนต์ของตัวเอง ด้วยการใช้ชีวิตนี่แหละด้วยการพูดด้วยการคิดด้วยการกระทำเนี่ยเราได้คืนค่าแล้วเป็นตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้สร้างอย่างสมภาคภูมิตามเจตจำนงที่มาอยู่ที่นี่หาไม่เราจะอยู่ภายใต้มนต์สะกดของผู้อื่น โดยไม่รู้ตัวนะครับ ที่ผ่านมาเราอยู่ภายใต้มนต์สะกดทั้งนั้นเลยเราสร้างจากความคิดของผู้อื่นความคิดของผู้อื่นมาคิดเอาคำพูดของผู้อื่นมาพูดเอาการกระทำของผู้อื่นมาเป็นสิ่งที่เราต้องทำมันไม่ใช่ตัวเอง มันไม่ใช่การสร้างนะครับอันนั้นนะตกเป็นทาสนะครับตกเป็นเหยื่อ นะดังนั้นเนี่ย เราจะไม่อยู่ภายใต้มนต์สะกดของผู้อื่นอีกต่อไป นะครับสื่อต่างๆนะครับทีวี การแพร่ภาพต่างๆมันก็จะสูญเสีย เราควรที่จะเอาพลังของเรากลับคืนมา ไล่เวทมนต์ของตัวเอง นะแล้วก็รวมสหภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเรากลับมา เมื่อสหภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเรากลับมาเราจะจะอยู่ในสถานะผ่อนคลาย เรารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งมันเป็นของเราอยู่แล้วที่รักเรา เป็นเปลวไฟนิรันดร์อยู่แล้ว ตอนนี้ ด้วยเปลวไฟนิรันดร์นี้มันหลอมรวมตัวเองนะครับ หลอมรวมกายจิตและวิญญาณเพื่อมาเสกสร้างในโลกกายภาพนี้ แล้วยังหลอมรวมเอาตัวตน อันไม่จำกัดของเรามากมาย นอกกาลอวกาศนั้น นะมันมีความผูกพันกันเสมอมันเป็นจิตวิญญาณเดียวกันมันไม่เคยแยกจากกัน เพียงเรา ใช้เครื่องมือให้เป็นมันก็จะเชื่อมโยงและยึดโยงทุกสิ่งอันเป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์นี้กลับมาสร้าง สร้างผ่านหัวใจเรา มันจะเป็นหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ผ่านความคิดมันจะเป็นความคิด อันเที่ยงแท้ผ่านการกระทำมันจะเป็นการกระทำอันยิ่งใหญ่ ที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อผู้คน วิญญาณหนึ่งดวง แต่หลายหัวใจ <laughs> หัวใจหลายดวง ไม่ว่าการล่องลอยของ หัวใจจะไปที่ใดนะครับ ไปไกลแค่ไหน จักรวาลก็จะเรียกว่ากลมกลืน จะสร้างยาอายุวัฒนะให้กลมกลืนเสมอ เพื่อดึงเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเราและทุกคนและโลกของเรา และยาของเรามันอยู่ในความเจ็บปวดนั่นแหละ ยาที่จะรักษาความเจ็บมันอยู่กลางหัวใจของความเจ็บปวดนั้นแหกตาดู <laughs> Higher Self บอกเราอย่างนั้น ขอต้อนรับทุกท่านสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ